วันนี้เรามารับเป็ดไข่ CP Super นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้ยอมรับว่าเป็ดขาดจริงๆนะครับ10 หรือ 12อ๋อจับ6ใช่ไหมครับ โอเค พี่น้องที่สนใจก็ โทรเข้ามาถามดูนะครับถ้าเป็ดพร้อมเราก็จะส่งให้แต่ถ้าไม่พร้อมเราก็อย่าว่ากันนะครับเพราะช่วงนี้ยอมรับว่าเป็ดขาดจริงๆนะครับ 0872282121 นะครับเบอร์ผมนะครับยังไงก็ลองโทรเข้ามาดูนะครับอันนี้เรามา รับไปขายที่บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็ดที่สวยพอสมควรเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่พอส่งนะครับเป็ดเราไม่พอจริงๆนะครับ ท่านที่ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ 0872282121 นะครับ การทำงานขมักเขม้นมากนะครับของน้องๆ พี่น้องที่สนใจก็ยังไงก็โทรเข้ามาแล้วก็ฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่า เป็ดไข่ CP Super จะไข่ดกเหมือนกับเป็ด ไข่ทั่วไปหรือเปล่านะครับนี่นะครับ ไข่ดกไข่นานไข่ใบใหญ่นะครับไข่แดงใบใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับอยากให้ดูอยากให้ลองนะครับ แต่ตอนนี้เป็ดเราขาดจริงๆนะครับ อะไรเป๊ะ ครับ ครับตอนนี้เราก็ทยอยจับไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่า ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามา 0872282121 เนาะยังไงก็โทรเข้ามาแล้วกัน